สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ชวนมากินข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะด้วยกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะต้องแข่งนะคะกับเวลานะคะในการรับประทานอาหารในแต่ละวันในแต่ละมื้อนะคะ เพราะว่าต้องทำงานนะจ๊ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจ้ะ มากินไก่ทอดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่ทอดนะคนข้างบ้านขายก็เลย เพื่อนๆอุดหนุนนะคะอุดหนุนไก่ทอดคนข้างบ้าน ชิ้นนะคะ ไก่ทอดไก่ทอด อร่อยนะคะเพื่อนๆจากไก่ทอดนะคะไม่ต้องมานั่งทำเองให้มันเสียเวลา ชิ้นละยี่สิบบาท มีข้าวเหนียวนะคะอร่อยกินชิ้นไหนดีคะ ไม่มีน้ำจิ้มไก่เพื่อนๆกินง่ายๆอืมอร่อยมาก แบบเออ เรามีข้าวเที่ยง เราอาจจะกินข้าวสวยด้วย เคเคกินข้าวค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่เน้น ไม่ <laughs> เน้นจำนวนคนเข้ามาชมนะคะ เขาจะเข้ามาชมก็เข้ามานะคะไม่เข้ามาชมก็ไม่เป็นไร ทำไปอย่างนั้นเลยค่ะทำ ทำให้มีกิจกรรมทำ เพราะว่า ไม่งั้นจะเหงา ต้องทำงานด้วย เคยทำงานประจำด้วยนะคะเบี้ยไปเซลล์ขาย <coughs> ภาพเขียนในอาร์ตแกลเลอรี่ค่ะ ช่วงนี้ยิ้มไม่ได้นะคะเพราะว่า ฟันหลออยู่ <coughs> ข้างหน้า สิ้น อยากกินซุปร้อนๆ ข้าวเหนียวอร่อยอร่อย ในวันปกตินะคะ เค เค จะ ไม่ได้ทำอาหารเองนะคะเพื่อน <coughs> ไม่มีเวลานะคะเพราะว่าต้องทำงาน ขายภาพเขียนข้างหลังนี้ค่ะ ภาพเขียนข้างหลังนั้นค่ะ ก็เลย <coughs> เพื่อนๆอาจจะสังเกตนะคะว่า วันหยุดของ เค เค ก็คือวันอังคารนะคะ เค เค ถึงจะ ถึงจะมีเวลาทำอาหารนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะ แกงหอยขมนะคะให้เพื่อนๆรับชมแต่จะต้องตื่นเช้า เดินทางไปซื้อหอยขมนะคะที่ตลาด แล้วจากนั้น มาแกงให้เพื่อนๆรับชมค่ะ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะเพื่อน เค เค จะไม่บุกหรือว่าไม่อะไรก่อนช่วงนี้นะคะเพราะว่า สายตาไม่ค่อยดีนะคะทำเยอะไม่ได้ ไหนๆเราก็ผ่านกฎเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเราได้ เราได้ เขาเรียกว่าใบเบิกทางมาแล้วพินนะ เราไม่ต้องรีบนะ ได้เมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นแต่ว่าเราไม่เลิก เราก็นะบางครั้งอาจจะท้อ เราก็ไม่เลิกหรอกจะมีใครมาชมหรือไม่มีก็ไม่เลิก เพราะว่า เราทำเพื่อเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ ในความทรงจำ ไก่ทอด แซ่บๆ ก่อนหน้านี้จะมี เขาเรียกความตั้งใจนะคะมากๆเดี๋ยวนี้ก็ทำไป ธรรมดาเรื่อยๆ เพราะว่าเคเค เอางานประจำเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้างาน YouTube ก็ให้เป็นงานพาร์ทไทม์ ไม่มีเวลามานั่งประดิษฐ์ประดอยนะคะเพื่อน เพราะว่า ไม่มีสมองที่จะมาจำ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งอายุมาก สองต้องทำงานประจำ ข้อสาม ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะเพื่อนๆ ทำได้แค่นี้ก็บน บนโขแล้วค่ะ เคเคก็จะพยายามทำคลิปให้ยาวแปดนาทีนะไม่ให้เกินจากนั้น ก็เห็นของลุงพลป้าแตนไงนะคะเพื่อนๆเขาก็ไม่จำเป็นต้องตัดต่ออะไรมากมายเขาก็เอาแปดนาทีแล้วก็ลงเลย เกี่ยวกับกิจกรรมของเรา ในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อน แต่แต่กระดูก เก็บไว้ให้น้อง น้องมาหมา อาหารง่ายๆนะคะก็คือไก่ทอดนี่เองกับข้าวเหนียว ช่วงนี้เคเคต้องเจียดเวลาในวันหยุดนะคะที่จะไปทำฟัน ไปทำฟันทั้งปากเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าฟันฟันเสีย เขาจะ ต้องไปอุดฟันนะคะเพราะว่าฟัน ถ้าเราไม่มีฟันเราต้องถอนฟันมันก็ไม่ดี ว่าการถอนฟัน ทำให้เราปวดหัว เดี๋ยวนี้เคเคจะออกไปไลฟ์สดนะคะไม่ได้ หนึ่งอากาศร้อนข้อสอง เวียนศีรษะบ่อย เจออากาศร้อนไม่ได้เลยนะคะเจอแสงจากโทรศัพท์ ไม่ได้ กินน้ำสมุนไพรนะคะเพื่อนๆในแก้วนี้เป็นน้ำสมุนไพร มีกระชายนะคะกระชายกับน้ำมะนาว กินไปเรื่อยๆนะคะ พ่อก็จะทำ คลิปพรีเมียร์ ทำแบบฟรีสไตล์นะคะชอบแบบไหนทำแบบนั้น อร่อย เดี๋ยววันหยุดนะคะจะ ทำแกงหอยขมแล้วก็ แกงหอยขมแล้วก็อาจจะ <coughs> ทำปูผัดผงกะหรี่ด้วย ปูผัดผงกะหรี่อาจจะ ทำแกงหอยขมแล้วก็ แกงหอยขมแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ ในวันหยุดของเราเรากินซีฟู้ด เดี๋ยวว่างๆจะทำ บาร์บีคิวกุ้งด้วยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ กินของแซ่บๆกินพริกจะได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินหนังไก่เพื่อนๆ ต้องกินข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ <laughs> อร่อยอร่อย เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ